ยังคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางตำรวจให้ความสนใจให้ความสำคัญ และก็ตรวจค้นกันอย่างเข้มข้น ในเรื่องของยาเสพติดกับเยาวชน ซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาค้ายาบ้า พร้อมกับผู้เสพยาเสพติดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชน โดยนายสุธีคำมาเมืองในอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาเสพยาและค้ายาบ้า หลังจากมอบหมายให้นายราเยสรายปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารการปกครองเป็นหัวหน้าชุดนำกำลังเจ้าหน้าที่ออกตรวจแหล่งมั่วสุม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ โดยจากการตรวจสอบสามารถจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าได้ 4 ราย ประกอบด้วยนายไพศาลชิดรำ นายสรศักดิ์จะชวนรำ นายบุญถึงศรีรำ และนายอมรอัคสัง พร้อมกับของกลางคือยาบ้าจำนวน 168 เม็ด ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าไว้ในครอบครอง พร้อมกับนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยราช ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้นะคะยังสามารถจับกุมผู้เสพยาเสพติดได้อีกจำนวน 12 ราย ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะยังเป็นเยาวชน และก็ทั้งหมดยินยอมเข้าสู่กระบวนการสมัครใจบำบัด จึงมอบให้กับผู้ใหญ่บ้านและผู้ปกครองมารับตัวไปดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับ